สนับสนุนโดย เงินฝากออมทรัพย์ซูเปอร์จูเนียร์เพิ่มพลังดอกเบี้ย สาม เท่า โดยธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงครึ่งภาคเช้าวันอังคารที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในวันนี้ยังคงแกว่งในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับจะเห็นการแกว่งตัวออกข้างๆหรือการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะครับแม้ว่าบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยนั้นจะเห็นการปรับลดลงมากกว่าตลาดอื่นในภูมิภาคเอเชียก็ตามครับล่าสุดวันนี้ยังคงไหลลงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับลงมาจุดต่ำสุดวันนี้ในช่วงครึ่งเช้าอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์สาม จุดนะครับในขณะที่จุดช่วงสูงสุดวันนี้ยังคงไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่ในแดนบวกได้ปรับลบนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดหกเจ็ด จุดและล่าสุดครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยปิดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานะครับปรับลดลงไป เจ็ดจุดแปดศูนย์ จุดครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามสี่ จุดนะครับจะเห็นว่าการปรับลดลงนี่ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับแม้ว่าบรรยากาศในช่วงท้ายตลาดของครึ่งภาคเช้าจะเห็นการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างก็ตามนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายครับวันนี้ยังคงหนาแน่นสำหรับมูลค่าการซื้อขายเช่นเคยครับสำหรับในช่วงครึ่งเช้าเฉลี่ยแล้วเฉียดเกือบ สามหมื่น ล้านบาทอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกร้อย สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทครับ ขยับมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันบ้างนะครับสำหรับห้าอันดับหลักทรัพย์วันนี้ดูเหมือนว่าการซื้อขายวันนี้จะปรับลดลงตามเซ็ตนะครับเพราะว่าดูจากการซื้อขายแล้วแน่นอนว่าวันนี้ตัวที่กลับเข้ามาเทรดเป็นวันแรกหลังจากที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูกิจการก่อนหน้านี้คือหุ้นบิ๊กนะครับวันนี้กลับเข้ามาเทรดอีกครั้งนะครับจากราคาเดิมที่เคยปิดสูงสุดตอนนั้นอยู่ที่ห้าบาทกลับเข้ามาเทรดปุ๊บสัญญาณของการปรับลดลงเกิดขึ้นทันทีแล้วนะครับเปิดตลาดวันนี้ลงมาจากห้าบาทอยู่ที่สามบาทเก้าสิบแปดสตางค์ลดลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ปิดในช่วงครึ่งเช้าอยู่ที่ระดับสามบาทสามสิบสตางค์ลดลงมาถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับตามมาอันดับสองครับหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่าง True ครับวันนี้ลงมาเช่นเดียวกันลงมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสี่บาทสิบสตางค์นะครับในขณะที่ เอส ซี เอ็น นะครับหรือหุ้น Scan Inter ครับวันนี้ลงมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ สิบสามบาทสิบสตางค์ครับ Jazz วันนี้ปรับลดลงมาเช่นเดียวกันครับราคาหน้ากระดานล่าสุด แปดบาทแปดสิบสตางค์และตัวสุดท้ายซูเปอร์หลังจากที่มีการแตกพาวันนี้ปรับลดลงมาเช่นกันครับลงมาเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วราคาหน้ากระดานล่าสุด สองบาทยี่สิบหกสตางค์ครับ มุมมองของตลาดหุ้นไทยนะครับหลังจากที่มีการปรับลดระดับลงมาเรื่อยๆแน่นอนว่าหลังจากหลุดจาก หนึ่งพันหกร้อย จุดสัญญาณการปรับลดลงยังคงเห็นอยู่การแกว่งตัวในช่วงนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ครับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนะครับสวัสดีครับคุณวิริยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูจากมุมมองแล้วช่วงนี้หลังจากหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดดูเหมือนจะแกว่งต่ำจากระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดอย่างนี้น่าจะเป็นอีกนานไหมฮะคุณวิริยาครับ
ก็คงจะเป็นอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ประเมินว่าตัวของเอ่อ เซ็ต Index เองเนี่ย หลังจากหลุด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยก็จะมาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
แล้วก็มีแนวต้านอยู่ประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ทีนี้ในช่วงของวันนี้จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยแกว่งตัวอยู่ในกรอบลบมากกว่ากรอบบวกนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีทิศทางของการพักตัวลงไป test เมื่อเช้านี้คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด แต่ว่าก็มี rebound กลับขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดได้บ้าง ทีนี้ปัจจัยก็คือว่าเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ที่มีการประกาศออกมาเนี่ย มีการประกาศเงินเฟ้อที่ติดลบเป็นเดือนที่สองอีกแล้ว แล้วก็เป็นการติดลบที่อาจจะต่ำกว่าที่มีความคาดหมายไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เลยทำให้ตัวของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีการ revise ตัวของตัวเงินเฟ้อเป้าหมายเงินเฟ้อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีการลดลงมาด้วยนะคะทีนี้ภาวะดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะถูกมองได้สองมุม
ครับ
มุมหนึ่งอาจจะถูกมองว่าตลาดอาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็นเงินฝืดได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งตรงนี้นักเศรษฐศาสตร์เองก็อาจจะไม่ได้ให้ความคาดหมายว่าไปในในทิศทางนั้นนะคะแต่อย่างน้อยตลาดเองเนี่ยก็มีการซึมซับในเชิงที่เป็นทางลบในระยะสั้นๆ
ครับ
จะเห็นได้ว่าวันนี้ปรับตัวลดลงไปถึง สิบสอง จุดในระหว่างทาง อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือมีมุมมองที่เชิงเป็นทางบวกหน่อยว่าการที่ตัวเงินเฟ้อปรับตัวลดลงนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าตัวของการกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะถูกเกิดขึ้น ทีนี้กนง.จะมีการประชุมในช่วงของกลางเดือนมีนาคมประมาณวันที่ สิบเอ็ด
ครับ
ก็คาดหมายว่าตัวของกนง.น่าจะมีโอกาสของการที่จะพิจารณาต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ลงประมาณสัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยของเอ่อ อาร์ พี เนี่ยจะถอยลงจากประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยตลาดยังซึมซับค่อนข้างน้อยอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าถ้าซึมซับในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะทำให้ตลาดเองเนี่ยยังคงทรงตัวเหนือกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดได้ ทีนี้ในทิศทางเดียวกันนะคะว่าถ้าสมมติตลาดยังแกว่งตัว set sideway อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด แล้วก็รอข้อมูลต่างๆเหล่านี้อยู่นะคะก็จะต้องมาติดตามว่าถ้าเกิดหลุดกรอบ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดเมื่อไหร่เนี่ยในเชิงของการซื้อขายระยะสั้นๆเนี่ยนักเทคนิคของเราเนี่ยคาดหมายว่าถ้าหลุดกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดเนี่ยจะต้องชะลอการเก็งกำไรเพื่อดูระยะทางในระยะสั้นต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับฉะนั้นในช่วงสำหรับการ trading ถ้าหลุด หนึ่งห้าหกห้า ควรจะดูบรรยากาศของตลาดหุ้นก่อนนะครับ
ค่ะก็คงจะเป็นการถือเงินสดมากขึ้นสำหรับคนที่จะเล่น trading ระยะสั้นนะคะเพราะตลาดเองอาจจะไม่ได้เป็นใจมากนักสำหรับการ
ครับ
trading ในกรอบของถ้าหลุดกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดลงไปค่ะ
ครับในรอบสัปดาห์นี้ถ้าดูจากปัจจัยนอกเหนือจากปัจจัยภายในประเทศแล้วต่างประเทศยังคงต้องจับตาเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับคุณวิริยาครับ
ค่ะก็วันพรุ่งนี้เราจะหยุดทำการหนึ่งวันนะคะแล้วก็กลับมาซื้อขายทีวันพฤหัสกับวันศุกร์ทีนี้ในกรอบของประมาณสักต้นประมาณสักปลายปลายสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินที่ที่กลุ่มของยุโรปพวก อี ซี บี อะค่ะ
ครับ
ที่คาดหมายว่าน่าจะมีเม็ดเงินเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของกลุ่มยุโรปกลับเข้ามาแต่ไม่ได้กลับมาในประเทศไทยนะคะ
ครับ
หมายความว่ามันจะมีตัวฟันโฟเนี่ยเข้ามาในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงที่มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวของความคาดหมายไม่ได้ถูกคาดหมายว่าจะมีเม็ดเงินกลับเข้ามาซื้อเป็น foreign ที่จะกลับเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ที่เป็นปริมาณมากนัก
ครับ
เพราะเหตุผลก็คือว่าตัวของ earning กำไรเนี่ยหลังจากที่ประกาศผลประกอบการสิ้นสุดลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
นักวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานก็คงจะมีการ revise ตัวผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตัว สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งในกรอบตรงนั้นเนี่ยน่าจะทำให้ พี อี ของตลาดณปัจจุบันอาจจะไม่ใช่เป็นจุดที่มีแรงจูงใจมากนักจนกระทั่งตลาดน่าจะต้องมีตัวของปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมใหม่ๆมากขึ้นนะคะ
ครับ ฉะนั้นย้ำกลยุทธ์ในช่วงบ่ายนี้ทำยังไงดีครับ
ช่วงบ่ายตลาดน่าจะเล่นเป็น sideway ก่อนนะคะถ้ายังคงยืนเหนือกรอบ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดก็ sideway หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ยังคงไม่เกินกรอบประมาณสักถ้าเบื้องต้นเนี่ยคงจะไม่เกินกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จุดก่อนนะคะ
ครับ สำหรับคนที่เล่นช่วงสั้น trading นี่ต้องระมัดระวังไหมครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายนี้ฮะ
คือการเล่น trading คงจะถูกเลือกเป็นเป็นตัวไปนะคะซึ่งก็จะพบว่าในช่วงของตอนเช้าเนี่ยหุ้นที่มีการพักตัวลงไปเนี่ยก็ยังคงเป็นหุ้นตัวหลักอยู่
ครับ ครับ
หุ้นตัวหลักที่พักตัวลงไปในช่วงเช้าก็จะเป็นหุ้นกลุ่มของพลังงานแล้วก็อาจจะมีกระจายเข้าไปในหุ้นของกลุ่มของอาหารนะคะ
ครับ
ในขณะที่มี rebound กลับขึ้นมาก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มของ ไอ ซี ที กับกลุ่มของเคมีภัณฑ์แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าสมมติว่าจะมีการเลือกหุ้นเพื่อการเก็งกำไรเนี่ยปัจจัยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ถูกคาดหมายว่ากนง.จะมีการประชุมวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเรื่องของการคาดหมายว่าอัตราดอกเบี้ยจะลดลงเนี่ยกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องอัตราดอกเบี้ยก็น่าจะมีน้ำหนักต่อการที่จะเขาเรียกว่า perform มากกว่าถ้าเทียบกับตลาดนะคะก็น่าจะเป็นกลุ่มของวัสดุก่อสร้างกลุ่มของทางด้านอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณวิริยาครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ มุมมองในช่วงระยะสั้นนี้นะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทย คุณวิริยายังคงมองไว้นะครับว่าถ้าหากว่าเซ็นเด็กไทยยังคงแกว่งตัวอยู่แบบนี้นะครับ กรอบของการแกว่งตัวน่าจะอยู่แถวระดับนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด ฉะนั้นถ้าในช่วงสั้นมีการหลุดจากระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า แนะนำให้มีในเรื่องของการถือเงินสดไว้มากกว่านะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศของตลาดไปด้วย ส่วนในช่วงของกรอบช่วงสั้นๆ ช่วงบ่ายนี้นะครับ มุมมองถ้าหากว่ายังคงเล่นในเรื่องของการเก็งกำไรหรือการ trading และอ้างอิงกับเรื่องของลักษณะของดอกเบี้ยนะครับ ยังคงมีมุมมองว่ากลุ่มที่น่าสนใจในช่วงบ่ายนี้ จะยังคงเป็นกลุ่มของวัสดุก่อสร้างและก็อสังหาริมทรัพย์นะครับที่ยังคงน่าสนใจสำหรับการลงทุนในระยะสั้นเพื่อการเก็งกำไรครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงบ่ายนี้นะครับ หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้นผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเก เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สองพันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย